สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่บนทางด่วนนะ
ทำไมอ่ะทำไม
รถยางแตกอ่ะ
ยางหน้าค่ะพี่ เราแบบว่ารถเยอะมากแล้วมากันสองคนแล้วทำอะไรไม่ถูกแล้วคือแบบว่าอีดอกตั้งแต่เกิดมากูไม่เคยแบบ ต้องมายืนนอกรถบนทางด่วนแบบวันนี้เข้าใจปะแต่คือว่ามีตำรวจทางด่วนเนาะเขามามามาดูให้มาช่วยก็แบบมาเร็วมากอยากจะบอกว่าไม่ต้องโทรเลยกำลังจะเดินไปที่ตู้โทรศัพท์บนทางด่วน โอเคอย่างงี้กระแทกหน้าอีต้นจะบอกว่ากำลังจะเดินไปที่โต๊ะตู้โทรศัพท์ที่ทางด่วนแต่ว่ากำลังเดินไปเขาก็มาเลยสงสัยเขาคงเห็นกล้องหรืออะไรสักอย่างเราก็ไม่รู้อะเนาะก็เดี๋ยวจะมาดูกันเนาะว่ายังไงก็คงเปลี่ยนยางแล้วเพราะว่าบนรถมันมียางอะไรอยู่ แต่อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกเนาะตลกหรือตลกไม่ออกก็ไม่รู้อะเนาะโอเคนะก็ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> อีดอกติดหลุดมากคุณจะบอกนี่ที่ไม่ได้กู้ภัยนี่คือบงเกลเลยนะโทรเรียกรถรถกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคือโชคดีมากที่มันแตกบนนี้นะเว้ยถ้าแตกข้างล่างอ่ะคือพินาศกูบอกเลยเพราะต้องตามอู่ตามนู่นตามนี่แต่นี่คือแบบว่าใช่วุ่นวายขายไก่แต่ว่าเมื่อกี้ก็คือรถกู้ภัยมานี่เราขึ้นมาตรงเมื่อกี้เราขึ้นด่านตรงไหนวะต้น
ใช่ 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 วุ่นวาย ตรงไอ้นี่ตรงหมอชิด
ใช่ด่านตรงหมอชิดใหม่นะคะ
หมอชิดใหม่
ก็ขอบคุณกู้ภัยมากเลยนะคะที่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ช่วยเนาะแล้วก็แบบให้สินน้ำใจเขาไปนะคะ
ใช่
ถือว่าเป็นการช่วยๆกันเนาะ
เนาะ
ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น สิ่งแรกคือตั้งสติอีดอก แล้วก็เดินไปที่โต๊ะ
ตู้โทรศัพท์
โทรศัพท์
แต่เมื่อกี้เรายังไปเดินไม่ถึงตู้เลยนะ
เออตำรวจเขาก็มาแล้วพูดดีทุกคนเลยนะคือเป็นมิตรมากเพราะว่าเพราะเราสวยนึกออกปะเขาก็เลยแบบว่าเออเป็นมิตรกับเราสวยสวย
ใช่ ใช่ สวย ใช่แล้ว
สวยนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ
สวย
ก็โอเคไปแล้วนะคะบ๊ายบายโอเคนะคะชอบอะไรแชร์แต่ก็จี้มากอีดอกวันนี้เจอกัน
บ๊ายบาย